สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านนะคะ วันนี้มีวิธีการดีๆ มาแนะนำกับเพื่อนๆกันค่ะ ในการเพิ่มการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดของ Facebook นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดการเข้าชมค่ะ ดูวิธีการนี้ตามมาได้นะคะ คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็สมัครใช้งานได้ฟรีนะคะ มีซีรีส์จีนดูด้านในฟรีๆกันด้วยนะคะ คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ km-social แล้วนะคะ ในหน้านี้เลย เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์ม เป็นตัวช่วยเพิ่มการมองเห็น เพิ่มความน่าเชื่อถือ ขายของง่ายขึ้นนะคะ เป็นบริการออนไลน์นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากตรวจสอบบริการก็สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่ตรงนี้กันเลยนะคะ หรือแต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ การเข้าใช้งานนะคะ สมัครเข้าใช้งานง่ายๆค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ผ่านโครม Google นะคะ ก็จะสะดวกและง่ายดายที่สุดเลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ ด้านในก็จะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ กดไปแพลตฟอร์มไหนก็จะเป็นบริการของแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกเป็น Facebook ค่ะ กดตรงนี้เลยนะคะหมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดนะคะ มีถึงสองซอฟต์แวร์ด้วยกันนะคะ ขอเลือกเป็นตัวนี้ละกัน บริการด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะก็ตัวนี้จะมี rate ราคาการรับประกันคุณภาพที่แตกต่างกันไปนะคะ ตัวนี้เลือกเป็นนาทีกันไปได้เลย ขอเลือกเป็น สิบห้า นาทีได้เหมาะสุดนะคะ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ขวามือตรงนี้จะเป็นรายละเอียดค่ะของแต่ละเลขบริการนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ เลือกสตรีมไลฟ์สดที่ต้องการจะใช้บริการกันได้ ขอเลือกวิดีโอไลฟ์สดนี้ละกันนะคะ คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลยค่ะ ยอดเดิมอยู่ที่ สิบเจ็ด นะคะ นำลิงก์มาวางกันตรงนี้นะคะ ในปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่กันไปสัก ยี่สิบ นะคะ ในราคา สอง บาทเองค่ะ กดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ ระบบได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ นั่งรอยอดขึ้นกันนะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน แถบนี้ทั้งหมดจะเป็นออเดอร์ทั้งหมดค่ะ ที่อยู่หน้านี้นะคะ ก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลย มีรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ด้วยนะคะ รอการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งค่ะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง สาม ช่องทางกันเลย ตัวแรกเลยเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ รองรับได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เมื่อเติมเกิน ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ True Money Wallet ตัวนี้นะคะ คริปโตตัวนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดโอนเงินต่างประเทศจะง่ายได้ที่สุดเลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าติดต่อแอดมินนะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ขึ้นช้านะคะ สามารถมาตรวจสอบส่งเลขออเดอร์ได้ที่หน้านี้เลยนะคะ และส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ หรือหากเพื่อนๆท่านใดอยากได้ต้องต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์กันไปตรงนี้เข้าไลน์ได้เลยนะคะ ในตัวแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆ เราจะได้รับโบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ ซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็เติมเงินเข้ามาแล้ว ห้าร้อย บาทขึ้นไปก็สามารถดูซีรีส์จีนตรงนี้ฟรีๆได้เลยค่ะ หลากหลายร้อยเรื่องเลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ หน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมา อยากรู้ยอดเงิน สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ บริการนะคะ บริการทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ก็มาเลือกดูรายละเอียดหน้านี้กันได้เลย และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ ในตอนนี้นะคะ ยอดการเข้าชมได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลยค่ะ